หมูแปลก อ๋อ ครับผมวันนี้ผมมาชมหมูออกลูกแปลก ปากเป็นช้างใช่ไหม
จ้า
มีงวงครับมีงวงมีงวงยาวเหมือนช้างครับ ที่บ้านโคกเพชรหมู่ที่สิบห้าตำบลโคกยางอำเภอปราสาทครับ ไม่ทราบว่าความเป็นมาเนี่ยครับหมูออกมาเป็นแปลกแบบนี้
มันออกมาหลายตัวแล้วพอมาตัวที่หก เลยดูไปโอ้โหมันยิ่งแปลกอะ ว่า งู งูออกมาเป็นช้างเนี่ย หัวมันก็เป็นช้างงวงมีงวงมีรูรูงวงก็มีรูมีรูจมูกด้วยเนี่ย มีรูด้วย
หมู่บ้านอย่างนี้เคยมีเรื่องแปลกแบบนี้ไหม
ไม่มีครับ
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
ครับ
เคยเห็นแต่ข่าว
ข่าวเคยเห็น
แต่มาเจอตัวเองแล้วตรงไง แล้วชาวบ้านเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าไงครับหมูแปลก
เป็นสิ่งที่ดีค่ะ
สิ่งที่ดีนะ
พระครั้งครั้งขนาดอะไรก็เขาเขาเขาเอาไปทั่วพระพิฆเนศครับ มันมาแปลกๆในหมู่บ้าน
นอนหลับฝันอะไรไหมครับก่อนที่หมูจะออก
ผมว่า เห็นช้างฝันเอาเห็นช้างฝูงมาเข้าบ้านเลย
โอ้ช้างมาเป็นฝูงเลยมาเข้าในบ้านเรา
ครับ มันอยู่ในบ้านเนี่ย
โอ้อยู่ในบ้านเลย
บริเวณบ้านเลย
เป็นฝูงเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โห แล้วเราจะทำยังไงกับช้าง หมูช้างตัวนี้
ก็ไว้
ผมจะไว้บูไว้ไปเรื่อยๆเลย
อ๋อครับผม ครับผมนี่แหละครับเป็นเรื่องแปลกที่ชาวบ้านเชื่อกันว่า เป็นสิ่งที่แปลกไม่เคยเกิดขึ้นในหมู่บ้านในท้องถิ่นของเขา เขาบอกว่าเขาจะเก็บ หมูที่มีลักษณะคล้ายช้างนะฮะจะเก็บเอาไว้ สักการะบูชาใช่ไหมครับ
ครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลและขอโชคลาภ
เคยเนี่ยแจกกี่เคยเนี่ยนี่
เรียกผม
นี่ไงปากนี่งวง
ที่ปลาที่งวงเนี่ยเนี่ยงวงมันเนี่ยเนี่ย
นี่อะไรจำได้
มีรูด้วยงวงมันมีรูด้วยนี่นี่รูหายใจเนี่ย
เคยเห็นไหมพี่
ที่หายใจ
เคยเห็น เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
ที่ไปจีกีนี่ ไปจีกันเลย
ใบหูก็ช้าง
เอ็งจะว่ามือตะเล็กมือก็น้อง
อ๋อนี่แหละเบอร์เด้อจริงเด้อนี่
ปกติหมูจะหางสั้นนะ ปกติหมูจะหางสั้นหางยาว
ครับผมคุณผู้ชมครับ ลูกหมูตัวนี้ยังสดๆอยู่เลยครับเพิ่งเอามาจากเล้าเมื่อสักครู่นี้เองครับ วันนี้ผมมาทันนะครับยังสดๆเลยครับ
เนี่ยเนี่ยยังนิ่มๆอยู่เลยเนี่ย
เจ้าของเมืองบอกว่าผู้สื่อข่าวทำไมมาเร็วแท้
ก็อยู่ใกล้แค่นี้
ดูใบหูจะเป็นใบหูช้าง
นี่ใบหูช้างใหญ่
ใบหูใหญ่
บานใหญ่มีงวงด้วย
มีรูจมูกมีรูอีก
แต่แต่ฟันของมันเนี่ยมันมันอยู่ตรงกลางเลย
ฟันมีซีกเดียว
โอ้มีฟันด้วยลิ้น
เหมือนงาช้างเลย
โอ้มีเขี้ยวมีเขี้ยวด้วยคล้ายๆงาช้างด้วย โอ้แปลกจริงๆนะไม่เคยเจอ ชาวบ้านกลัวไหมครับ
ไม่กลัวค่ะดีใจแปลก
นี่เจ๊
ขอโชคลาภบ้างแล้วยังครับ
ขอแล้ว
ขอแล้ว
เนี่ยขอ
เห็นแล้วเขาไม่ไม่ต้องขอเขาให้แล้วน่ะ
ให้แล้ว ให้มาดูเอาเองใช่ไหมครับ
แล้วแต่โชค
แล้วแต่ตา
แล้วแต่โชค
โชคแล้วแต่ตาได้มองเห็นเรียกอะไรเรียกอะไรก็เอาไปเลย
อยากรู้อยากดูหมู ช้าง ก็ต้องมาดูที่บ้านโคกเพชรหมู่ที่สิบห้าตำบลโคกยางใช่ไหมครับ
จ้า
แปลกแปลกแต่ก็จริง
รีบมาเนอะเดี๋ยวจะไม่ได้โชคได้ลาภกับเขา
ผมชื่อนายวิจิตรดวงประทีปเลี้ยงหมูมาเกือบสิบสิบปีแล้ว แต่ไม่เคยเห็นหมูแปลกแบบนี้เลย ผมเพิ่งเห็นนี้แหละ
อยากดูหมูแปลก ให้มาดูที่บ้านโคกเพชรหมู่ที่สิบห้าตำบลโคกยางอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์หมูแปลก
งวง
เป็นช้าง
แปลก หมูแปลก หมดแล้วว่า
ไม่เคยเห็นหมูแปลก
ไม่เคยเห็นหมูแปลกอยากมาดู
หมูแปลก
หมูแปลก แปลกแต่จริง
ไม่เชื่อมาดูได้